สวัสดีครับคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูที่รักทุกคนกันด้วยนะครับกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม House กันนะครับซึ่งผมเล่น Story จบไปแล้วนะครับผมก็ เหลือแค่DLC นะครับผมเป็น DLC เสริมเป็นตัวเสริมนั่นเองนะครับของ Tabby ไม่ใช่ของ Melody นะครับผมคือน้องสาวนั่นเองเนาะซึ่งน้องสาวเรานะครับเป็นคนตื่นสายนะครับจะตื่นประมาณ 11 โมงนั่นเองนะครับแล้วเราก็ต้องเอาตุ๊กตาเนี่ย ครับไปให้ พูดไงดี ไปให้น้องไม่ใช่น้องไปให้เพื่อนบ้านนะครับผมอัดอย่างวะ ออกกำลังอัดอยู่โอเคโชคดีไปนะครับผม เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับตอนนี้ก็ ของก็ไม่ได้ใช้เนาะเมียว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 โอเคคุยกับแมวนะครับนี่ ฆ่าแมวเลยมันไส้ เราสามารถคุยกับเพื่อนบ้านได้เลยนะครับว่า คิดถึงเมโลดี้งั้นเหรอ ช่างน่าเศร้าจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ รู้ไหมว่าบางทีฉันก็อาจคิดว่าอาจจะยังไม่สายเกินไปนะ สำหรับเธอ แต่ว่า คุณก็ต้องเสียการควบคุมก็คือเราไม่สามารถเล่นตัวนี้ได้นะครับและให้โอกาสเธอบ้าง ถ้าเกิดว่า เธอไปแล้วนะจะไม่มีโอกาสกลับมาได้อีกแล้วก็คือ เราเปลี่ยนไปเล่นน้องนะครับฉันพร้อมแล้ว ว้าว ถึงกับจอดำเลยเหรอ อันนี้โหลดฉากใหม่หรือว่าอะไร โอ้มาอยู่ในห้องนอนของน้องนะครับ House เหมือนเราจะพยายามฆ่าตัวตายไปแล้วนะครับก็ไม่สำเร็จมั้งไม่แน่ใจ โอ้ย ฉากมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ อ้าวเขาไม่แทงแล้วเหรอคนถือกรรไกรเมโลดี้ตื่นแล้วเหรอมาเล่นซ่อนแอบกันเถอะยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลานะครับ ห้องน้ำ เป็ดน้อย กดเป็ดได้ด้วย อ้าว ผมแค่บีบเป็ดเอง เดี๋ยว <laughs> ตายเลยเลย โอ้โหโอเคไม่เป็นไรเราจะมาเกิดเป็นน้องหรือเกิดเป็นพี่วะ เอ้ยตุ๊กตาเมโลดี้เฮ้ยในที่สุดเราก็ตื่นขึ้นสักทีสินะนั่นมาอะไรอ่ะมัน จบไปแล้วไม่ใช่เหรอ เหมือนว่าแท็บบี้จะทิ้งเราไว้ที่นี่นะครับก็โดนทิ้งไว้คนเดียวเนาะ คือแท็บบี้หนีออกไปคนเดียวนั่นเองนะครับรู้สึกว่ามัน ไร้ประโยชน์จังเลยก็คือไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมนะครับผมก็คือน้องเขาเป็นโรคซึมเศร้านะครับเพราะว่า คน ไม่ spoil ดีกว่าผมก็ไปอ่านมาแล้วแหละ <laughs> นะแต่ว่าคุณก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะถ้าคุณไปดูช่องอื่นมาบ้างนะครับผมเปิดได้ไหมสวิตช์ไฟ อุ้ย มืดตื่อเลยรูปทุกคนนะครับรูปพ่อรูป เข้าไม่ได้เหมือนเดิมห้องชอบล็อกอันนี้คือเปิดไฟแล้วเหรอ เอ้ย อะไรอ่ะหนูน้อยน่ารัก แล้วผมเหยียบแล้วมันเป็นอะไรวะ อ๋อฮะ อ๋ออ้าวเริ่มใหม่เลย อ๋อมีให้เหยียบเล่นงี้ด้วย อ่า อ่าฮะ ผมไป trigger อะไรปะวะเนี่ย อ้าวหนูว่าไงหนูเปิดไฟได้ไหม หลับปุ๋ยเลยว่าไงไอ้หนู ฉันรู้จักแกนะแกดูคุ้นๆดี แม่เธอเนี่ยก็ทำแซนด์วิชอร่อยมากเลย แต่พอกินไปเรื่อยๆก็เริ่มหิวน้ำเนาะ ฉันคิดว่าฉันอยากจะกินน้ำซะหน่อยเพราะตอนนี้แซนด์วิชเริ่มติดคอแล้วอะโอเคผมก็ต้องไปเอาน้ำมาให้เขามั้งนี่คือแท็กแรกแล้วเมื่อไหร่เองจะเลิกเอาแซนด์วิชไปให้หนูสักทีวะ เออ ฮะ เออ หนีหนีหนี เราสามารถกด โอเคตอนนี้ผมอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไร โอเคผมไม่อยู่แล้วห้องนั้นนะครับอยู่นานไม่ได้อยู่แล้วตายเอ้าแม่เป็นไร ไม่มีใครคุยกับเราเลยเราคุยได้จุดจุด พยายามไว้ลิซ่า คือผมรู้สึกว่าถ้าเราวิ่งอย่างเงี้ยอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆนะเรามาคุยกับ NPC ปุ๊บ stamina เราจะรีเห็นไหมแต่เวลาจะไม่เดิน ก็คือเราสามารถใช้ bug ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ได้ตอนนี้ผมต้องเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นผมจะโดนตามล่าเหรอเดี๋ยวเฮ้ยนี่มัน ตี 3ใช่ไหมหรือกี่โมงวะไม่รู้แล้ว โอเคผมว่าผมตายก่อนดีกว่า นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองโอ้มีหนอนด้วยเดินเหยียบหนอนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเราซ่อนได้ โอเคแต่ผมว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่าเรายังสำรวจเกมไม่ครบเราตายก่อนดีกว่า นะครับโดนผู้หญิงคนนี้ฆ่าแล้วกัน ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าเขาจะฆ่าเราเนาะ เราต้องหาทางเข้าไป ห้องข้างในไหนให้ได้ที่มันล็อกแล้วก็เล่นซ่อนแอบต้องเล่นซ่อนแอบแล้วก็ถือกรรไกร ใช่ไหมคือมันเป็นคนที่ถือกรรไกรไล่เราโอเคเราไปคุยกับคนถือกรรไกรก่อน ตื่นแล้วเหรอเล่นซ่อนแอบ เราต้องหาเขาเราเป็นคนหาโอเค เราเป็นคนหาเนาะฟึบฟึบ อยู่ใต้นี้หรือเปล่า ไม่อยู่โอเคไม่เป็นไร อยู่ไหนวะ ฮะ ไม่ อ๋อ ผมรู้ละไอ้นี่คืออะไร กันสะดุด ดูทรงแล้วกันสะดุดแน่นอน <laughs> นะ กันสะดุดได้ อันนี้คือตัวกันสะดุดเลยเนี่ย เราต้องไปเหยียบมันก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เขาสะดุดเนาะ แล้วเมโลดี้อยู่ที่นี่ได้ไงวะ โดยที่แบบ ไม่ตาย โอเค ฟึบ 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 รู้เลย ดูออกเลยอะว่าสะดุดแน่นอน สะดุดตายแน่ๆ ดูทรงแล้วนะครับ โอเค เรา ตื่นแล้ว ไปเล่นซ่อนแอบปิดตานะครับ ห้ามแอบดูเนาะ อันนี้คืออะไร นาฬิกาเหรอ นาฬิกาแม่งกลายเป็นต้นไม้ละ คิดว่าเนียนเหรอ ฮะ คิดว่าเนียนเหรอ คิดว่าเนียนเหรอ ไม่คุยด้วยหนู จะคุยกับคนนี้ โว้ว เจอได้ยังไงเนี่ย ฉันคิดว่าเธอจะไม่เห็นฉันอย่างนี้สิ เอ้า นี่เอาไป กรรไกรอย่าวิ่งนะ โอเค ผมว่า กรรไกรเนี่ย ถ้าผมวิ่งเนี่ย ผมตายแน่ ตุยเย่เลยอะ เชื่อผมปะ โอเค มันไม่เกี่ยวว่าเราจะยืนเฉยๆหรือไม่ยืน มันเห็นอยู่ดี คือแม่เราเนี่ยจะหลอนตอน3ใช่ไหม3นาฬิกา เราไม่มีเวลามากขนาดนั้น ใช่ไหมวะ อ๋อ คือวิชานินจาได้ โอเค กว่ามันจะงอกแขนงอกขา ผมก็เป็นนินจาหนีออกจากห้องไปก่อนนะฮะ จับผมไม่ได้หรอก โอเค เราต้องไปไหนต่อ ผมได้กรรไกรแล้วอะ เอากรรไกรมาทำอะไรอะ อันนี้คือจะเป็นช่วงไฟดับเนาะ โอเค ใต้เตียงนี่ผมจะตายไหมเนี่ย <laughs> โดนเหมือนพี่สาวอะ แล้วหนอนพวกนี้ คือหนอนพวกนี้มันเหยียบได้หมดเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเหยียบจะได้อะไร โอเค ถือไปแล้วกัน เอาถือไม่ได้ drop ไม่ได้ด้วย เอ้า เราก็โดนปิดปากตายอยู่ดี แล้วเกมแม่งเด้งเลย คืออะไร เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เรายังไปไม่ถึง ending ไหนเลย แต่ว่าเดี๋ยว part หน้าผมจะมาต่อ ล้อเล่น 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 เล่นให้ไปสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องนี้กันทีหลัง คือทางที่ดีนะครับ ในความคิดผมคืออย่าไปยุ่งกับเป็ด นะครับ อยู่ให้ไกลเป็ดไว้ให้ไกลที่สุดเลยนะครับผม คือแบบ อันนี้ผมพูดก็ต้อง restart วันด้วยเนาะ <laughs> ไม่งั้นมันจะเสียเวลาเปล่านะครับ คือเราอย่าไปยุ่งกับเป็ดโดยเด็ดขาด นะครับผม ก็คือ ช่างหัวแม่งอะ <laughs> โอเค เราต้องไปจัดการเรื่องกรรไกรก่อนเนาะ แล้วก็เอาฟลุตมา แต่ผมไม่รู้ว่าฟลุตเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ โอเค เล่นซ่อนหากันครับ ตานะครับแอบดูห้ามแอบดูเนาะทีวีเปิดได้มีหมามีอะไรนะครับ ผมไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่เนาะ คือปิดไฟแล้วเพลงมันเปลี่ยนเลยนะโอเคผมรู้ว่าเรามีสามารถซ่อน สามารถอะไรได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มาตามล่าเราแน่นอนนะครับ แล้วเราต้องหาอะไรเนี่ยไป เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งเฮ้ย เราต้องหาเราตัดการหนูได้ไหมหนูน้อยชึบโอ๊ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับพรีไปแล้วพรี ตัดหนูอะคือหนูมันอาจจะแบบ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอยู่ข้างหลังนั้นแมวเหรอแมวเราเหรอ ผมนึกว่าแมวเราตายแล้วน่ะ โอเคคือเกมนำเสนอระบบซ่อนมาเนาะ ก็ดี ฮ่าฮ่านินจาน่ะเร็วนะเว้ย ในการผมไม่ได้แล้ว แม่ ผมตัดแม่ได้ไหมเอ้ยแม่เอื้อ มันหันมา อะไรได้คลิกใส่ผมตัวแตกเลย โอเคเรายังไม่ได้ดูโน้ตเลยเนาะเมโลดี้มีโน้ตไหมวะ น่าจะมีนี่ไง รู้สึกว่าเหมือนติดอยู่ในฝันร้ายมา3 ครั้งแล้วนะครับก็ อ๋อเราถือโน้ตได้ด้วยเอ้ยเจ๋งว่ะ คือปกติเราถือไม่ได้นะครับเราจะตุยเย่ไปเลยนะครับก็คือมันอ่านได้อย่างเดียวแต่ตอนนี้เราถือได้แล้วอาจจะต้องใช้โน้ตในอนาคตอาจจะมีเรื่องสำคัญ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากรรไกรเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะครับผม โอ๊ยโทษทีโทษที เอ้า เราสะดุดเองได้ด้วย ชิบหายละนี่ไงถึงห้ามถือกรรไกร เหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าแบบ ถือกรรไกรไม่ได้แล้วนะอะไรทำนองเนี้ย โอเคผมเสียเวลาไปมากเลยการทำอะไรก็ไม่รู้อยู่นะครับ โอเคได้เวลาไปวิ่งเล่นแล้ว ปิดตานะครับคือคนนี้เขาคือใครอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นพี่สาวคนโตหรือเปล่า ผมไม่เห็นรูปในบ้านเลยนะแล้วก็คนที่อยู่ในชั้นใต้ดินนี่ก็อีกคนหนึ่งยายด้วยคุณย่าคุณยายนั่นแหละผมไม่เห็นเหมือนกัน แปลกเลย ผมได้กรรไกรละ แล้วผมต้องเอากรรไกรไปทำอะไรวะ แม่งเกือบละเมื่อกี้วิชานินจาทัน ไม่เห็นมันก็ไม่มีอะไร มันก็เป็นแค่คุยเฉยๆป่าวะ 3 ทุ่มก็จะเริ่มหลอนกัน เอ้ยเดี๋ยว โอเค ไม่มีอะไรผมทำอะไรไม่ได้ อันนี้คือแม่แบบ ไม่เป็นไรอ่ะ กินไวน์เหรอ ใช่เหรอ ผมเดินไปคุยตอนนี้ผมตายปะเนี่ย อย่ามองฉันนะ โอเคครับ ผมไม่มอง เฮ้ย ไม่วิชานินจา วิชานินจา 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 เปิดห้องได้ไหม ไม่ได้ โอเค ผมซ่อน ผมว่าผมโดนไล่ ตอนเนี้ย น่าจะโดนไล่อยู่ เฮ้ย มัน intense เกินไปปะวะ ไฟห้องตัวเองเปิดไม่ติดเลยครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย เออ ออก โดนต้นไม้วิชานินจาใส่ คือตายแล้วเกมเด้งเลยนะครับ พอละ เอาเป็นว่า part นี้พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเล่นมากเครียดเนาะ เดี๋ยวผมมาต่อ part หน้านะครับ ผมจะไปอ่านพวกคู่มือว่าลองทำยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปเรื่องให้ฟังเนาะ แต่ว่าอ่านนิดเดียวนิดเดียวพอนะครับผม